ตามพลังของโหราศาสตร์ คนที่เกิดวันอังคารถูกปกครองโดยดาวอังคาร ดาวอังคารเป็นสัญลักษณ์ของความกล้าหาญ ความแข็งแกร่ง ความมุ่งมั่น ความตั้งใจ พลังแห่งการต่อสู้ พลังแห่งชัยชนะ และนี่คือลักษณะเด่นของคนที่เกิดวันอังคาร จึงมีพลังแห่งการต่อสู้ มีพลังแห่งชัยชนะ และพลังแห่งความสำเร็จ ทุกคนครับ ใน อี พี นี้ผมจะพาพวกเราทุกๆคนนะครับ ไปสู่การปลดล็อกพลังดวงดาวทั้งเจ็ดวันประจำวันเกิดของแต่ละคน ก่อนอื่นนะครับ ผมอยากจะพาพวกเราย้อนกลับไปเกี่ยวกับการเริ่มต้นของความเชื่อของชาวซูเมเรียน ในยุคก่อนประวัติศาสตร์ที่อาศัยอยู่ที่เมโสโปเตเมียประมาณ สองพัน ปีก่อนคริสตกาล ชาวซูเมเรียนนะครับเชื่อว่าโลกถูกแบ่งออกเป็นเจ็ดส่วนด้วยกัน โดยแบ่งแต่ละส่วนมีเทพเจ้าปกครองอยู่ เทพเจ้าทั้งเจ็ดองค์นี้สอดคล้องกับดวงดาวทั้งเจ็ดดวงที่เราสามารถมองเห็นด้วยตาเปล่าของเรา นั่นก็คือดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ดาวอังคารดาวพุธดาวพฤหัสดาวศุกร์และดาวเสาร์ สำหรับผู้ที่เกิดวันอังคารครับ ถือว่าเป็นวันที่สาม ดวงดาวของเทพเจ้านั่นก็คือเทพเจ้ามา ต่อมาชาวกรีกนะครับ เรียกชื่ออาเลส ซึ่งเป็นหนึ่งในเทพเจ้าแห่งสงครามในตำนานกรีก ดังนั้นที่มามันจึงเป็นเรื่องราวของยุคก่อนประวัติศาสตร์ ซึ่งโดยชาวซูเมเรียนนะครับ เชื่อว่าเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นโลกของเรานะครับถูกแบ่งออกเป็นเจ็ดส่วนด้วยกัน และมีเทพเจ้าที่มีการปกครองอยู่เจ็ดส่วนนี้ ดังนั้นความเชื่อนี้ได้แพร่หลายไปยังอารยธรรมอื่นทั่วโลก และถูกพัฒนาปรับปรุงให้สอดคล้องกับวัฒนธรรมแต่ละท้องถิ่นแต่ละที่แต่ละเขตบริเวณนั้น และแน่นอนเรื่องราวใน อี พี นี้ครับ เรามุ่งเน้นไปที่ผู้ที่เกิดวันอังคาร ตำนานเทพเจ้าผู้ปกครองตัวตนของคุณ นั่นก็คือดาวแห่งอังคารก็คืออาเลส เทพเจ้าแห่งอาเลสนะครับ เป็นเทวดาหรือว่าเป็นเทพเจ้า ตามคนไทยอาจจะเรียกว่าเทพเจ้าหรือเทวดา เป็นผู้คุ้มครองตัวตนของคุณ คือดาวประจำวันอังคาร แต่ละวันแต่ละวันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวันจันทร์วันอังคารวันพุธวันพฤหัสวันศุกร์ ล้วนมีดาวนำทางในชีวิตของเรา มีเทพเจ้านำทางในชีวิตของเรา มีเทวดาที่คอยคุ้มครองเราตามวันเวลาที่เราเกิด ทุกคนครับ คนที่เกิดวันอังคาร ใครก็ตามที่คลิกเข้ามาใน อี พี นี้นะครับ เทพเจ้าในตัวตนของคุณคือเทพเจ้าแห่งอาเลส ซึ่งชาวซูเมเรียนเชื่อว่าเป็นเทพเจ้าแห่งสงคราม เทพเจ้าแห่งความกล้าหาญ นี่คือเรื่องเด่นในชีวิตของคุณ ตามตำนานผมจะเล่าให้ฟังนะครับ ตามตำนานเทพเจ้ากรีก พระองค์ทรงเป็นบุตรของซุส เทพเจ้าแห่งสงคราม และอีลาเทพีแห่งสายฟ้า อาเลสเป็นเทพเจ้าที่ดุร้ายและมีความโหดเหี้ยม พระองค์ชอบทำสงครามและความรุนแรง และพระองค์มักจะนำทัพเข้าร่วมสงครามและสังหารศัตรูเป็นจำนวนมาก ชาวกรีกจึงเชื่อว่าดาวอังคารเป็นดาวแห่งสงคราม เนื่องจากดาวอังคารมีสีแดง ฉะนั้นวันอังคารจึงมีสีแดง จึงเชื่อมโยงกับดาวอังคารกับเทพเจ้าแห่งสงคราม หรือเทพเจ้าแห่งความกล้าหาญ ดังนั้นลักษณะเด่นของคนที่เกิดวันอังคารจึงเป็นคนที่มีจิตใจกล้าหาญ มีความเด็ดเดี่ยว เป็นคนที่มีความมุ่งมั่น และสีที่เป็นมงคลสำหรับคนที่เกิดวันอังคารคือสีแดง สีแดงนะครับจึงสื่อถึงความกล้าหาญ ความแข็งแกร่ง เหมาะสำหรับคนที่เกิดวันอังคาร ต้องการเสริมพลังด้านต่างๆ โดยเฉพาะเรื่องของการงานหรือเรื่องของการเงิน นอกจากสีแดงแล้วนะครับ ก็ยังมีพวกสีชมพูนะครับ หรือว่าสีทองนะครับ สามสีนะครับ เป็นสีที่จะช่วยเสริมสร้างบารมีสำหรับคนที่เกิดวันอังคาร และสีที่ควรหลีกเลี่ยงในชีวิตนะครับ สีที่เป็นสีเหลือง สีฟ้า สีอ่อนๆ สีเหล่านี้นะครับ ไม่ถูกโฉลกกับคนที่เกิดวันอังคาร เพราะมันจะทำให้เราอ่อนแอและหมดพลัง และต่อไปนี้นะครับ เราจะพูดถึงสี่พลังในการสร้างชีวิตให้เรารุ่งโรจน์ตามพลังของวันอังคาร คนที่เกิดวันอังคารจึงมีความกล้าหาญ มีความมุ่งมั่น มีพลัง มีไฟในตัวตนของตัวเอง จึงเป็นคนที่มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์และชอบความท้าทายในชีวิต ดังนั้นจึงเหมาะกับการทำงานที่ต้องอาศัยความกล้าหาญด้วย ฉะนั้นงานที่จะทำให้คุณมีความรุ่งโรจน์ก็คืองานที่เกี่ยวข้องกับความกล้าหาญ ความแข็งแกร่ง ที่มันเกี่ยวข้องกับความมุ่งมั่น ที่มันเกี่ยวข้องกับความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ ลักษณะเด่นของคนที่เกิดวันอังคาร มีพลังในการต่อสู้ ฉะนั้นจงใช้พลังเหล่านี้นะครับในการสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้กับโลกใบนี้ จงเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้อื่นในการก้าวไปข้างหน้าอย่างกล้าหาญ ชีวิตคือการเดินทาง จงสนุกกับการเดินทาง จงเชื่อมั่นในตัวเองและเชื่อในความสามารถของพลังแห่งดาวอังคาร จงมุ่งมั่นที่จะทำสิ่งดีๆให้กับตัวเองและผู้อื่น จงอย่ากลัวที่จะเผชิญกับความท้าทาย เพราะคุณมีดวงดาวมีเทพเจ้าเหล่านี้หนุนหลังตัวคุณอยู่ จงเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้อื่นให้ก้าวไปข้างหน้าอย่างกล้าหาญ ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิงที่เกิดในวันอังคารเปรียบเสมือนกับนักรบ นักสู้ที่มีความกล้าหาญและมีความมุ่งมั่น ในการเอาชนะอุปสรรคทั้งปวง ไม่ว่าอุปสรรคนั้นจะยิ่งใหญ่เพียงใดนะครับ คนที่เกิดวันอังคารครับ พร้อมจะเผชิญหน้าและเอาชนะมันให้ได้ มันคือพลังแห่งนักรบมันอยู่ในตัวตนของเรา คนที่เกิดวันอังคารสามารถนำมาใช้ในชีวิตและ adapt เพื่อเอาชนะอุปสรรคในชีวิตต่างๆในชีวิตของเราได้ ไม่ว่าอุปสรรคนั้นจะเป็นเรื่องของการงาน การเรียน ความสัมพันธ์ หรือแม้แต่อุปสรรคในใจของตัวตนของตัวคุณ เมื่อเราเชื่อมั่นในตัวเราเอง ในพลังแห่งนักรบในตัวเรา ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชาย ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิง เราสามารถเอาชนะอุปสรรคต่างๆเหล่านี้ได้ และก้าวไปสู่ความสำเร็จได้ในที่สุด และพลังแรกที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จและทลายทุกข้อจำกัดในชีวิตของคุณนั่นก็คือพลังแห่งความกล้าหาญ จงกล้าที่จะเผชิญอุปสรรคต่างๆในชีวิตเป็นเหมือนกับศัตรูที่เราต้องเผชิญหน้า มองอุปสรรคว่าเป็นเหมือนกับศัตรูของเราที่เราต้องเผชิญหน้า คนที่เกิดวันอังคารจึงควรฝึกฝนความกล้าหาญเพื่อชีวิตอันรุ่งโรจน์เพราะเรามีจุดแข็งตรงนี้ เป็นแนวพลังเหมือนมันติดตัวมาตั้งแต่เกิด ฉะนั้นถ้าคุณฝึกความกล้าหาญของคุณในการเผชิญหน้ากับอุปสรรคเหล่านั้น อย่ากลัวที่จะเผชิญหน้ากับความจริง อย่ากลัวที่จะเผชิญหน้ากับปัญหา อย่ากลัวที่จะเผชิญหน้ากับความท้าทาย เมื่อเรากล้าที่จะเผชิญหน้ากับอุปสรรคครับ คุณจะมีโอกาสเอาชนะมันได้ นี่คือพลังแรก พลังที่สองที่คุณต้องฝึกฝนมัน และทำให้มันเพิ่มมากขึ้น นั่นก็คือพลังแห่งความมุ่งมั่น คนที่เกิดวันอังคารจะมีตัวนี้อยู่ในตัวตน นั่นก็คือพลังแห่งความมุ่งมั่น มันควบคู่มากันกับพลังแห่งความกล้าหาญ ความมุ่งมั่นช่วยให้เราไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคต่างๆ ฉะนั้นคนที่มีความมุ่งมั่นจึงกล้าที่จะทำสิ่งที่ถูกต้อง จงมีความมุ่งมั่นที่จะประสบความสำเร็จ จงมีความมุ่งมั่นที่จะทำสิ่งดีๆให้กับตัวเอง และผู้อื่น เมื่อคุณมีพลังนี้อยู่ในตัวตนของคุณ คุณจะสามารถเอาชนะอุปสรรคต่างๆเหล่านั้นได้ และก้าวไปสู่ความสำเร็จในที่สุด สาม ครับ คุณมีพลังเหล่านี้อยู่ในตัวตนนั่นก็คือพลังแห่งนักรบ คนที่เกิดวันอังคารเปรียบเสมือนกับนักรบนักสู้ ที่มีความกล้าหาญและมีความมุ่งมั่นที่จะเอาชนะอุปสรรคทั้งปวง ไม่ว่าอุปสรรคนั้นจะยิ่งใหญ่เพียงใดคนที่เกิดวันอังคารพร้อม ที่จะเผชิญหน้าและเอาชนะมันให้ได้ พลังแห่งนักรบในตัวตนที่เกิดในวันอังคารสามารถนำมาใช้ในชีวิตของเราในการต่อสู้ในการเอาชนะอุปสรรค ฉะนั้นนี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้น อย่าลืมนะครับคุณมีพลังแห่งนักรบในตัวตนคุณไม่ว่าคุณจะ เจอหรือสถานการณ์แบบไหนก็ตาม จงคิดถึงเรื่องราวเหล่านี้อยู่ในตัวตนของคุณ พลังที่สี่ครับ มันคือสิ่งที่มันจะ เสริมพลังให้กับเรานั่นก็คือคุณมีพลังในการ ช่วยเหลือผู้อื่นเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้อื่นคนที่เกิดวันอังคารนะครับมีความสามารถเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้อื่น จงใช้พลังแห่งนักรบในตัวตนของคุณเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้อื่นในการก้าวไปข้างหน้าอย่างกล้าหาญเขาสามารถเอาตัวตนของคุณเป็นไอดอลให้กับพวกเขาเหล่านั้น จงเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้อื่น จงพูดให้กำลังใจกับคนอื่น จงช่วยเหลือผู้อื่นให้ประสบความสำเร็จในชีวิต เพราะคุณมีสี่พลังเหล่านี้ในตัวตนของคุณ และนี่เป็นความแข็งแกร่งของคนที่เกิดวันอังคาร เพราะคุณมีเทพเจ้าซาเลสนะครับเป็นเทพเจ้าแห่งนักรบ ซึ่งมีความแข็งแกร่งมากมีความมุ่งมั่นมาก พร้อมที่จะต่อสู้พร้อมที่จะพร้อมที่จะวิ่งไปสู่ชัยชนะ ความกล้าหาญ ความมุ่งมั่นความแข็งแกร่ง ความคิดริเริ่มสร้างสรรค์และเป็นคนที่ชอบความท้าทาย แต่ในขณะเดียวกันผมอยากจะเตือนสำหรับคนที่เกิดวันอังคารครับเพราะคุณเป็นดาวนักรบ ฉะนั้นคุณมีจุดแข็ง ฉะนั้นเวลาที่เรามีจุดแข็งเราแข็งแกร่ง เรามีพลังเยอะ สิ่งที่คุณต้องควบคุมพลังของคุณนั่นก็คือ การที่คุณเป็นคนอารมณ์ร้อนครับ คุณต้องควบคุมพลังของคุณให้ได้ คุณเป็นคนที่ชอบเอาชนะครับคุณต้องสามารถควบคุมพลังสิ่งเหล่านี้ได้ มันจะช่วยให้คุณประสบความสำเร็จหากคุณใช้พลังเหล่านี้ไปในทางที่ผิดครับ คุณจะกลายเป็นคนที่ก้าวร้าว คุณจะกลายเป็นคนที่เอาเปรียบผู้อื่นหากคุณไม่สามารถควบคุมพลังเหล่านี้ได้ครับ คุณจะขาดความรอบคอบครับคุณจะเป็นคนที่ใจร้อนครับและคุณจะผิดพลาดครับ คุณจะเป็นคนที่ขี้โมโหครับ คุณจะตัดสินใจอะไรที่มันเป็นผลลัพธ์ที่มันรวดเร็ว และคุณอาจจะพลาดโอกาส ฉะนั้นสิ่งนี้ผมอยากจะเตือนพวกเราทุกคนครับ จงเปลี่ยนจุดอ่อนของคุณให้เป็นความเข้มแข็ง ฉะนั้นผมอยากจะแนะนำนะครับ เพื่อชีวิตอันรุ่งโรจน์ของคนที่เกิดวันอังคาร พยายามควบคุมอารมณ์ของตนเองให้ใจเย็นลงให้ได้ จงไตร่ตรองจงคิดให้รอบคอบก่อนตัดสินใจ ลดความใจร้อนของตัวเองลง เพื่อที่เราจะประสบความสำเร็จ ได้อย่างราบรื่น คำพลังที่ผมจะมอบให้สำหรับคนที่เกิดวันอังคารครับ ความสงบนิ่งคือพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก การควบคุมอารมณ์ของคุณ มันคือการควบคุมทุกสิ่ง การควบคุมอารมณ์ของคุณ หากคุณทำไม่ได้ คุณก็ควบคุมสิ่งอื่น ไม่ได้เช่นเดียวกัน เวลาเป็นสิ่งที่มีค่าที่สุด ดังนั้นอย่าเสียเวลาไปกับอารมณ์ จำเรื่องราวเหล่านี้ไว้นะครับ ฝึกฝนสติของคุณนะครับ สติคือการตระหนักรู้ในขณะนี้ ฝึกฝนสติของคุณนะครับ มันจะสามารถช่วยให้คุณจดจ่อกับปัจจุบันและสามารถควบคุมอารมณ์ของคุณได้ เรียนรู้วิธีที่จะจัดการความเครียด เรียนรู้วิธีที่จะจัดการควบคุมพลังของคุณ อารมณ์แปรปรวนของคุณ คุณต้องเรียนรู้วิธีจะจัดการกับความเครียดของคุณด้วย และมันจะช่วยให้คุณสามารถ เข้าถึงพลังที่ยิ่งใหญ่ในตัวตนของคุณด้วยความ มีสติ ในขณะเดียวกันความอดทนนะครับ เป็นทักษะที่คุณต้องพัฒนาและคุณพัฒนามันได้ ฝึกฝนความอดทนของคุณ คุณจะสามารถควบคุมอารมณ์ของคุณได้ดียิ่งขึ้น เมื่อคุณเผชิญกับเรื่องที่เป็นเรื่องท้าทาย และนี่คือสี่พลังสำหรับคนที่เกิดวันอังคาร เพื่อชีวิตอันรุ่งโรจน์ และอาชีพที่เหมาะสมสำหรับผู้ที่เกิดในวันอังคารนะครับ ตามดวงดาวที่คุณเกิดตามหลักของคนที่เกิดวันอังคารนะครับ อาชีพที่มันส่งเสริมต่อบทบาทดวงดาวของคนที่เกิดวันอังคารนะครับ เป็นอาชีพที่ลักษณะมีความท้าทาย เป็นลักษณะอาชีพที่ต้องใช้ความกล้าหาญ เป็นอาชีพที่มีลักษณะที่ต้องอาศัยความแข็งแกร่ง เป็นอาชีพที่ต้องอาศัยความมุ่งมั่น เป็นอาชีพที่ต้องอาศัยความอดทน ยกตัวอย่างเช่นนะครับ อาชีพทหาร ตำรวจ นักดับเพลิง นักผจญเพลิง นักกีฬา และต้องเป็นนักกีฬาอาชีพด้วย หรือเป็นพวกหน่วยปฏิบัติการอะไรบางอย่างที่พิเศษ เพราะคุณมีทักษะเหล่านี้ในตัวตนของคุณมีพลังแห่งความนักรบอยู่ อาชีพที่เกี่ยวข้องกับการแก้ไขปัญหา ยกตัวอย่างเช่น พวกวิศวกร นักวิทยาศาสตร์ พวกนักสืบ หรือเป็นพวกนักกฎหมาย อาชีพที่มันเกี่ยวข้องกับงานสร้างสรรค์ เช่นพวกศิลปิน อาจจะเป็นพวกนักออกแบบ อาจจะเป็นพวกนักประดิษฐ์ นักเขียน นักสื่อสารเรื่องราวต่างๆ และรวมไปถึงอาชีพที่ชอบช่วยเหลือผู้อื่น เช่น แพทย์ พยาบาล ครู พวกนักจิตอาสาต่างๆนะครับ และรวมไปถึงนักจิตวิทยา นักสังคมสงเคราะห์นะครับ หรือเป็นพวกจิตอาสาต่างๆมากมาย และถ้ามันเกี่ยวข้องกับการเป็นผู้นำครับ เช่น พวกนักการเมือง เป็นผู้บริหาร หรือว่านักธุรกิจ และนี่เป็นอาชีพที่เหมาะสมสำหรับคนที่เกิดวันอังคารครับ และรวมไปถึงพวกที่แสดงถึงความคิดสร้างสรรค์นักวิทยาศาสตร์ พวกนักวิจัยต่างๆนะครับ ในการสร้างสรรค์ไอเดียของคุณครับ ในการสร้างนวัตกรรมต่างๆมากมาย ฉะนั้นนี่คืออาชีพที่เหมาะสมและมันส่งเสริมต่อดวงดาวของคุณ ควรพิจารณาให้เหมาะสมในความสนใจทักษะคุณสมบัติเฉพาะตัวของเราแต่ละคน ดังนั้นคนที่เกิดวันอังคารมีความกล้าหาญ มีความมุ่งมั่น มีพลัง มีไฟในตัวตนของตัวเอง เป็นคนที่มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ ชอบความท้าทาย จำไว้นะครับ คนที่เกิดวันอังคาร ชีวิตคือการเดินทาง การเดินทางเต็มไปด้วยอุปสรรคและเรื่องท้าทาย แต่เราสามารถเลือกที่จะเดินทางด้วยพลัง ที่เป็นพลังบวก ที่เป็นพลังของเทพ จงใช้พลังอังคารของคุณครับ พลังของเทพเจ้าในตัวตนของคุณครับ ในการก้าวไปข้างหน้าอย่างกล้าหาญ จงเชื่อมั่นในตัวเองครับ และในความสามารถของตัวคุณเอง จงมุ่งมั่นที่จะทำสิ่งดีๆให้กับตัวเองและผู้อื่น จงอย่ากลัวที่จะเผชิญหน้ากับความท้าทายชีวิตคือการเดินทาง จงสนุกกับการเดินทาง จงเชื่อมั่นในตัวเองและในความสามารถในตัวตนของตัวคุณ จงมุ่งมั่นที่จะทำสิ่งดีๆให้กับตัวเองและผู้อื่น จงอย่ากลัวที่จะเผชิญกับความท้าทาย จงเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้อื่น ให้ก้าวไปข้างหน้าอย่างกล้าหาญ